โอละนอ พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังคุณได้คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ให้มาปกมาบังให้มากังมาเลียมมีนาง น้อง โอ ละนอ ละนวล เอ้ย แล้วหันนี่ค่อยแต่ฟังบทโตสุสโกสากรแปดคนขอสั่งได้ใจหาวซื่นบันพาละกันออกจากบ้านกับเต้าทุนทวีตพาละกันติดไพ่สันขี่ข้อไพ่เจวพากันดีใจแล้วหาลือไทยส้มซื่นต่างคนต่างสะอื่นแขนหอยตัวสสารขับสั่งออกจากบ้านนี้จากประเสไซแสนดีใจพำลำมันหนังสือพร้อมฉันละบ่ลำก่อนอ้อมคือเขาดอกไม่ใหญ่ฉันเรียนได้ทุกขอฟังบ่เสียอันสารผู้หนึ่งขี่ทางหน้าขาขับบนคอผู้ดึงก่อทั้งหลังนางถึงหางย่อยบักจังไล่แขนหอยแขนหอยหุนหางสั่งใหญ่ว่าจังไหนบอนหนีมีบ่ว่าก่อนฉันล้ำได้ทุกซ้อนจังว่าบอนพำเดินฟังเพื่อนเพื่อนนอละซ้อนมวนใจตอนนี้มีคติฟังซ้ำฟังซ้ำฉันล้ำบอกว่าอ่านหนังสือขึ้นหน้าถึงสร้างว่าเชียมา ว่าโอ้ โอ้โอ้ โอ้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 ยจังว่าเจ้าตรงลงบักงางงขาวเพื่อกูเอ้ย พามมาน้อยแข่งโปขอได้จังขี่มา อันมานายเช่นสร้างพระองค์ท่านยกยืนให้แก่พามทุกข์ให้ใจเจ้าก็ซึ้นบาน ยัวดีเอ้ยเมืองประเสใส่ห้องปังท้องของพระเวทให้เจ้าสุขจัวล้วนเสถียรมัน ขอสุคนเสถียรหัน ขอ สุคน โอ้ยไปเด้อแก้วแก่นต้นปันใจลาดงานิน สิพาไปกินหญ้าเมืองกะลิงหยอดปลาไหลไปกินหยอดปลาเหียก่อบงเจ้าปลาบง เจ้าลงไปกินน้ำผู้ตาคำกำหวยปงผู้สาวลงลัดทาลงเล่นอยู่ทาเพียง สร้างทุกขาเลียงเลียงตามดินเพียงไปเดียงดูเดียงดังย่างหลบลัวรวบลอยพามก็สอนอ่านแต่สาร ว่าโอ้ โอ้ยสร้างบักเดือสร้างบักเดือ สาวบ้านนี้บ่เสือพี่สิขี่ไปไผ่เมืองละแหงกำแพงบนผู้สาวหยาดแยงก่อนเด้อล่ะ สาวบ้านนี้บ่เสือพี่สิขี่สร้างเผือกแก้วไปกินหญ้าอ่อนแต่ใบ ไปเด้อเด้อลาบักสาวสิ่งกันหาบักพวกสินผู้สาวเฮีย บักแม่ไม้แก่สินห้องผู้สาวทา ลาดปะมอนผู้สาวทา ลาดปะมอน โอ้ยนายเอ้ยผู้เลยไปหนาเลยไปหนาพาสั้นซองโซเอาละน้อหานี่นั่งน้องบ่เดินสีหน้านวลส่วนน้องเนี่ยนาเท่านั้นนา